สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeaH GAMeRZ ยินดีต้อนรับสู่เกมสุดหัวร้อนในเกม Cuphead เจ้าหัวถ้วย กับสองพี่น้อง Cuphead หัวถ้วยแล้วก็ Mugman หัวเหยือกนะครับ กับการตามล่าดวงวิญญาณ เพื่อจะเอามาชดใช้หนี้กับราชาปีศาจนั่นเอง โอเค เราจะมาลุยกันต่อใน part ที่ สี่ กันเลยนะครับ กดสตาร์ทเพื่อทำการเริ่มเกมกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็เล่นไปได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เลือกเป็น Cuphead เช่นเคย ไปลุยกับเจ้าหัวถ้วยกันเลย Let's go โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะที่สองของเกาะอิงเวลแล้วนะครับ โอเค มาที่บ้านขนมหวาน เจอกับบอสนะครับ บารอนเนสวอนบอนบอน ในดินแดนขนมหวานที่แสนครื้นเครงและเต้นระบำ โอเค เข้าไปลุยกันเลย มาดูกันว่าเราจะต้องเจอศัตรูที่สุดหัวร้อนอย่างไรบ้าง โอเค เข้ามาในเกมเลย เอาเป็นเหมือนราชินีนะครับ ขนมหวานแล้วมันก็ปล่อยศัตรูออกมาลูกน้องของมันตัวอะไรวะน่ะเหมือนกับก้อนกระสุนเลย แล้วก็มีเขี้ยวงับงับงับยิงมันไอ้นะหลบ มันจะมีแท่นเหมือนกับลูกอมลอยอยู่ด้วย โอ้โห smoke bomb ไปโดนมันพอดีครับ เอือมันโดนลูกของมันเดี้ยงเลยสำหรับข้าแล้ว ฟันที่แสนหวานก็คืออาวุธที่เหี้ยมโหด โอเคมาเริ่มกันใหม่ สู้มันไอ้นะ โอ้โห ปล่อยลูกแรงมาอีกแล้ววะ ขอพลัง combo วินาศสันตโลจัดการมาเลยดีกว่าไอ้นะ smoke bomb ครับ มันจะปล่อยลูกน้องออกมาเรื่อยๆ ก่อนที่บอสตัวจริงจะออกมานะครับ ราชินีขนมหวานไอ้นะระเบิดไปแล้ว ลูกน้องตัวแรกของมัน โอ้โห ขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปแล้วครับ โอเค ไอ้เจ้าหัวจรวดเขี้ยวเต็มปากมาอีกแล้วไอ้นะ smoke bomb หลบไปเลยครับท่าพลังพิเศษ super art combo แล้วก็ยิง smoke bomb ยิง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 ระวังไอ้ทหารจิ๋วที่ออกมาจากรั้วของบ้านขนมหวานด้วย ไอ้แกบังอาจมาก เอาไปตัวหนึ่งโอ้โห เป็นขวดโหลนะครับ เป็นเหมือนกับอะไรอะ ตู้ไข่โหลอะไอ้นะเอาพลัง วิญญาณสะกดจิต สิบทิศโอ้พลังบ้าอะไรวะเนี่ยโอเค ราชินีขนมหวานน่าจะได้เวลาโผล่มาแล้วไอ้ยิงมันไปก่อนหนึ่งชุด หน้าเบี้ยวไปเลยครับบ้านของมันโอ้โหเดินได้ด้วยเอาไปอีกหนึ่งชุด เฮ้ยมันถอดหัวได้ด้วย เป็นผีหัวขาดหรือไงวะเนี่ยต้องหลบหัวมันให้ดีเอือโดนไปแล้วหนึ่งที เอาพลัง อัลต้าซูเปอร์อาร์ต ยัดไปรัวๆเลยไอ้นะเรียบร้อยน็อกเอา บ้านขนมหวานพังพินาศแล้วก็ราชินีก็ร้องไห้กันเลยทีเดียว โอเคครับเรียบร้อยครับ กับด่านบ้านขนมหวานสุดแสนอันตรายครื้นเครงและมีการเต้นระบำแบบบันเทิงเริงใจ ได้เกรด B นะครับ ทำการบันทึกสถิติใหม่เพราะว่าเป็นการเล่นผ่านครั้งแรกนั่นเอง โอเคเรียบร้อยครับเหมือนจะมีทางเปิดใหม่ด้วย เราก็ได้สนธิสัญญาของราชินีบารอนเนตวอนส์บอนบอนนะครับมาเรียบร้อยแล้ว ลงลายเซ็นของเจ้าราชาปีศาจเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาคุยกับ ไอ้เจ้ากระติกน้ำสิเป็นเวลาที่ดีมากเลยเจ้าเด็กน้อย ฉันได้ทำการอัปเกรดเครื่องบินของเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เจ้าสามารถโจมตีศัตรูด้วยระเบิดได้แล้วนะ ก็แค่เพียงสลับอาวุธเมื่อเจ้าต้องการใช้ ในยามจำเป็น หรือยามที่เจ้าถูกโจมตีมากๆลองดูแล้วกันนะเจ้าเด็กน้อย ตอนนี้เครื่องบินของเรานะครับได้ทำการติดตั้ง mini bomb นะครับสามารถสลับกับอาวุธที่เราใช้อยู่ได้ตลอดเวลา ในระหว่างการต่อสู้กับบอสนะครับ ขอบใจมากเลยเจ้าหัวกระติกน้ำ โอเค เดินทะลุไปด้านบน ไปตรงด่านไหนดีวะโอเคถ้าเป็นด่านที่เป็นจุดแบบนี้ก็คือ เป็นด่านเก็บเหรียญนะครับ Fun Fever Fair เทศกาลแห่งความสนุกสนานและหัวร้อน โอเค เข้ามาเก็บเหรียญก่อนละกัน เพื่อเอาไป อัปเกรด อาวุธแล้วก็ซื้อปืนใหม่ๆนะครับ โอเคเข้ามากันเลย วิ่งแล้วก็ยิง ยิงยิงโอ้โหมีพ่อมดหายตัวได้นะครับ เป็นนักมายากล เฮ้ยแทมโบลีนกระโดดดึงดึงเอ้า ระวังเจ้าลูกโป่งที่ลอยมาด้วย กระโดดหลบ กระโดด กระโดดเก็บเหรียญทองได้หนึ่งเหรียญครับเกือบโดนเจ้าลูกโป่งแล้ว กระโดดข้ามมัน เด้งดึงที่แทมโบลีนนะครับ โอเคผ่านแล้ว เฮ้ย เจ้าพ่อมดมันปล่อย อาวุธมาโจมตีเรา เฮ้ยมี ตัวตลกนะครับ อยู่บนลูกบอลด้วย ยิงมัน แล้วก็กระโดดข้ามไป parry เฮ้ย ตรงนี้เป็นแท่น ปาเป้าใช่ไหมเนี่ย โอเค ต้องระวัง ลูกบอลที่มันปล่อยออกมานะครับ จะทำให้แท่นที่เรายืนบนเป้านั้น มันคว่ำลง โอเค กระโดดไปเลย ต้องใช้สตินิดนึง ยิงยิงไอ้เจ้าหุ่นกระป๋อง รัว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 กระโดดหลบลูกบอล ยิงอีกทีนึง smoke bomb ไปเลยหุยตรงนี้มีป้อมปืนด้วย ยิงสกัดมันก็เรียบร้อยครับระเบิด ไปทั้งขโยงเลย ไอ้เจ้าพ่อมดนักมายากล เกะกะจริงๆ โอเค parry กระโดดขึ้นไป ข้างล่างมีเหรียญทอง เก็บได้ทันเวลาพอดีเฮ้ยกระโดดหลบการโจมตีของเจ้าพ่อมดนักเวทมนต์ก่อน แล้วก็กระโดด parry ขึ้นไปด้านบน ตรงนี้เป็นตู้เพลงครับ อัดไปด้วย Super Art Magical ท่าพิเศษนะครับ ที่ได้มาจาก ถ้วยศักดิ์สิทธิ์ไอ้นะ เรียบร้อย ตู้เพลงระเบิดไปแล้ว กระโดดมาบนแท่น ตัวอักษร alphabet นะครับ แล้วก็จัดการเหมือนเป็นพายสักอย่าง เฮ้ย มันปล่อยอะไรมาเนี่ย สีเหลืองสีเขียวคัสตาร์ด แล้วก็มายองเนสอะไรเนี่ยเหรอ โอ้โห มีซอสมะเขือเทศด้วย ยิงอัดไปเลย ไอ้เจ้าหัวพายเอื้อตกไปแล้วครับ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า snacks นะครับ ขนม and และอะไรไม่รู้ กระโดดหลบไอ้นะ super magical art ไอ้นะ and ทรี อาร์ อุ้ยกระโดดหลบมายองเนส แล้วก็ ครีมต่างๆ ยิงมันเลย T R E A T S อ๋อ อาหารนะครับที่สุดแสนอร่อยนะครับ Snack and Treat เฮ้ย เจ้าฮอทดอกไอ้นะ เอาตกลงไปด้านล่าง กระโดดหลบ ยิงยิงยิงกระโดดหลบ เรียบร้อยครับ เจ้าฮอทดอกระเบิดไปแล้ว และก็เข้าเส้นชัย บราโว เย้ โอเคก็เป็นการด่านที่เราให้เรามาเก็บเหรียญนะครับ ก็จะมีเกรดให้เช่นกัน ใช้เวลาไปสองนาทีสามสิบวินาทีนะครับ ได้เหรียญทองไปทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ ได้เป็นเกรด C โอเคก็ยังดี เดี๋ยวน่าจะต้องเอาเหรียญไปซื้อของ ที่ร้านของเจ้าโจรสลัดหมูตาเดียวแล้ว โอเคด่านที่เราผ่านก็จะมีธงปักเอาไว้เหมือนจะมีสะพานให้ข้าม แม่น้ำไปเพิ่มขึ้นมาด้วยโอเค ไปไหนต่อดีเนี่ย เดี๋ยวมาคุยกับ หน้าขนมปังหน่อย เจ้าไม่สามารถจับฉันได้หรอกจนฝ่าเจ้าจะหาทาง ลัดพบนะมันเป็นทางที่เจ้าพวกเด็กพิเรนสร้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ มันเป็นทางเดียว ที่พวกนั้นน่ะจะจับฉันได้นะ มันก็ยากอยู่เหมือนกัน จะชวนเล่นวิ่งไล่จับหรือเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเจ้า เจอทางลัดเมื่อไหร่แล้วก็นะ เจ้าก็จะสามารถ หลบหนีหรือว่าเดินได้อย่างสะดวกรวดเร็วโอเค พูดแค่นี้น่ะเหรอมาที่ร้านค้าเลยดีกว่า Pork Cry Emporium นะครับ ร้านค้าของเจ้าหมูนั่นเอง สวัสดี เจ้าเด็กน้อย อันนี้เป็น เหมือนเป็นปืนที่สามารถยิงได้ แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับเป็นปืนที่แบบ โค้งไปโค้งมาวนลูปประมาณนี้นะครับมีความโจมตีระดับปานกลางอันนี้เป็น heart หัวใจนะครับ เพิ่มจำนวนหัวใจ ขึ้นแต่ว่าพลังโจมตีจะ เบาลงโอเค อันนี้เป็น lobber นะครับ มีการโจมตี ระยะปานกลางนะครับ แล้วก็ Pea Sugar น่าจะเป็น parry นะครับ เป็นน้ำตาลทรายที่สามารถเอาไว้ parry ได้ อย่างอัตโนมัติเวลาที่เรากระโดดนะครับก็คือการหลบหลีกนั่นเองกับสิ่งของที่เป็นสีชมพูโอเคซื้อมาเลยละกัน Pea Sugar นะครับ ตอนนี้เหรียญทองเหลือแค่หนึ่งเหรียญโอเคเรามาซื้อใหม่นะเจ้าหนูน้อย โอเคเดี๋ยวทำการติดตั้ง Pea Sugar ก่อนนะครับ ต้องเข้าไปที่ ตรงไหนเอ่ย อันนี้เป็นปืน สำรองนะครับต้องไปที่ชามงั้นเหรอโอเคเป็นเครื่องรางนี่เอง เลือก เปลี่ยนจาก Smoke Bomb นะครับ เป็น Pea Sugar ขอลองหน่อยละกันว่าจะกระโดดหลบ parry ได้อย่าง อัตโนมัติดีแค่ไหนเอ๊ะมาคุยกับเจ้า ตัวอะไรวะเป็ดหรือเปล่า เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับ แม่น้ำ รูปหน้าสี่เหลี่ยมที่อยู่บนเกาะนี้ไหม ความหลงไหล ของแม่น้ำนั้น จะเกี่ยวกับความตายและจำนวน ที่เจ้าตายจะเป็นการบันทึกไว้เป็นตำนาน อย่าไปรบกวนเขามากล่ะ ถ้าคิดนานว่าจะ สอบถามเขาหรือเปล่านะครับ โอเคเข้ามาที่ Mausoleum ทู นะครับ เป็นสุสาน ที่สองนะครับ ที่เรา จะต้องเข้าไป เพื่อทำอะไรบางอย่างวะเนี่ย ในครั้งแรกก็ไปช่วยเหลือ แม่นางถ้วยทอง เอามีคนขอช่วยเหลืออีกแล้วติดอยู่ในไหนะครับ โอเค ทำการกระโดดแพรรี่ เจ้าวิญญาณผีตัวสีชมพูให้หมดเลย แล้วก็น่าจะได้ลองใช้พีชูก้าที่เราเพิ่งซื้อมาด้วยไอ้นะ โอ้โห ไม่รู้ว่ามัน auto หรือว่าเป็นที่เรากระโดดเองนะครับ <laughs> โอเค เฮ้ย มีวิญญาณผี โอ้โห หมุนเป็นวงกลมเลยทีเดียว เอ้า วิญญาณผี ตะแก่ ตัวเล็กเลยทีเดียว โอเค ต้องแพรรี่ไปเรื่อยๆ จนกว่า มันจะหมดนะครับ จัดการให้หมดทั้งสุสานเลยทีเดียว ค่อยๆมา ไอตัว ปานกลางนี่ค่อยๆมา แต่ตัวตะแก่นี่พุ่งมาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไอผีที่เป็นเหมือนผ้า ขนหนูนะครับ มันก็จะหมุนเป็นวงกลม ไม่ยากเท่าไหร่ ไอตัวนี้ตัวนี้ นี่นะเรียบร้อย victory และสิ่งที่อยู่ในไหก็คือ ดวงวิญญาณออกมาแล้ว เอ้า แม่นางถ้วยทองคำนี่เอง ฉันรู้ว่า ฉันอยากจะหา อะไรบางอย่างที่ พิเศษ ในที่นี้นะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะถูกกับดักอีกครั้งหนึ่ง ขอบใจเจ้ามากนะ ที่ช่วยฉัน เป็นครั้งที่สองอ่ะ เอานี่ไปพลัง Magical Super Art เจ้า จะสามารถได้พลังเพิ่มขึ้นอีกนะ ถ้าเราเจอกันอีกครั้งหน้า โอเค อยู่ดีๆก็ได้ท่าพิเศษ เพิ่มมาอีกหนึ่งท่านะครับ น่าจะเป็นการอัปเกรดนะครับ กับ แม่นาง ถ้วยทองคำนี่ไง Unlock a New Super นะครับ ท่าพิเศษท่าที่สองนั่นเอง เดี๋ยวเข้าไปที่ Super นะครับ Super Art ทู Invisibility นะครับ โอเค น่าจะ ทำตัวให้เปลี่ยนเป็น เครื่องบินเล็กหรือเปล่านะครับ แล้วก็โจมตีศัตรู อันนี้เดี๋ยวต้องดูกันอีกที โอเคขอสู้กับบอสอีกสักหนึ่งตัวนะครับสำหรับ part นี้กับเจ้าวอลลี่วอบเบิลส์นะครับ กับด่าน นกที่อยู่ในกรง โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคเป็นด่านที่เราจะต้องใช้เครื่องบินนะครับโอเคโจมตีเลย นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวน่าจะลองใช้ mini bomb นะครับ ยิงมันโอ้โหโดนเจ้าไข่นกโจมตีเอือนกบ้าอะไรวะเนี่ยตัวอยู่ในกรงนกแล้วก็บินขึ้นท้องฟ้าเอื้อโดนลูกกระสุนมันครับ ฉันเป็นเจ้าของ อากาศแห่งนี้ฉันจะบินไปด้วย ปีกของ พญาอินทรีโอเคจัดไปสิ อินทรีก็อินทรีเหอะ เดี๋ยวเจอ เครื่องบินจิ๋วจัดการโอเคยิงโจมตีมันไปก่อนแล้วก็หลบ ไอ้เจ้าไข่นกที่มันทำชิ่งกับฉากให้กระเด็นมาโจมตีเรา จากทางด้านหลังด้วยเอา smoke bomb ไปกินตีนะตูม หลบ เฮ้ยหลบเจ้านกตัวเล็กที่มันเอาตะปูมาทิ่มเราด้วยโอ้โห มากันเป็นแถวเลยนะ smoke bomb ตีนะยัดหน้าไปเลยเอาแย่แล้ว ยังไงต่อเปลี่ยนท่าครับเป็นการท่าสะบัดขนนกนั่นเอง โจมตีด้วย smoke bomb รัวๆเลยเอาไปอีกหนึ่งชุด ตีนะ ยังไม่หยุดปล่อยขนเฮ้ยมันเหนื่อยแล้วตีนะ รังนกระเบิดครับตกลงมาแล้ว ไม่เปลี่ยนเป็นนกที่อยู่ในรังปกติแล้วครับหัวสีแดงเลย ตีนะ เฮ้ย มีไข่นก เป็นลูกตุ้มหนาม วนเพื่อมาโจมตีเราด้วยต้องหลบให้ดีครับ ขึ้นไปด้านบน หลบเอือโดนจนได้เปลี่ยนเป็น smoke bomb อัดไปที่หัวมันตีนะ ขออีกทีขออีกที หลบลูกตุ้มหนามไข่นกกันตีนะ จัดไปเลยเต็มๆซัดไปที่หัวมันเลยเอาร้อง จิบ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 แล้วยังไงต่อเอ้ากลายมาเป็นนก ไอ้ที่ออกมาจากกรงนกนะครับนอนถูกปฐมพยาบาลอยู่เฮ้ยมันปล่อยอะไรมาวะเนี่ยขยะ เป็นถังขยะที่หัวไปเลยไอ้นะ ถึงจะบาดเจ็บก็ยังมีพิษส่งนะแกยิงไปอีกทีนึง smoke bomb อัดเข้าไปในปากโอ้มเรียบร้อยน็อกเอาเออ อ้าว ไอ้เจ้านกพยาบาล ใส่พริกไทยเตรียมกินซะงั้นโอ้โหพระเจ้าช่วยเอาฮาว่างั้นเถอะ โอเคเรียบร้อยครับใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสามสิบสองวินาที มาดูเกรดที่ได้เป็นเกรด B ลบนะครับโอเค ไม่รู้ว่าตั้งแต่เล่นมานี่เคยได้เกรด A หรือว่า S หรือยัง โอเคเรียบร้อยครับทำการปักธงไว้เรียบร้อย ได้สนธิสัญญาวิญญาณวอลลี่วอบเบิลนะครับ เจ้านกที่อยู่ในกรงนะครับ โอเคเรียบร้อย โอเค งั้นก็เอาเป็นว่าใน part ที่ สี่ นะครับ ของเกม Cuphead เจ้าหัวถ้วย ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมมาหัวร้อนกันต่อใน part หน้านะครับ โอเค ตอนนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย OHYeaH